ราคาน้ำมันวันนี้ 2 พฤศจิกายน 68 มีการปรับราคาใหม่ๆ ที่น่าสนใจมาก และเราเตรียมพร้อมเปิดเผยรายละเอียดให้ทุกคนได้รู้ว่าเป็นอย่างไร มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ราคาน้ำมันล่าสุดที่ต้องรู้ วันนี้ 2 พฤศจิกายน 68 มีการปรับราคาน้ำมันใหม่ๆ จากหลายๆ ปั๊มน้ำมันใหญ่ในประเทศเริ่มจากปั๊มน้ำมันปตท.บางจากเชลล์และ PT ที่มีการปรับราคาใหม่ๆ ทั้งในเบนซินแก๊สโซฮอล์และดีเซล แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นทางการและสำคัญมากๆ ที่ทุกคนควรรู้ก่อนเข้าปั๊มเติมน้ำมันมาดูราคาน้ำมันล่าสุดกันเลย ปั๊มน้ำมันปตท.บางจากเชลล์และ PT ดีเซล 30.94 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 27.59 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 29.64 บาทลิตร แก๊สโซ 91 31.48 บาทลิตร แก๊สโซ 95 31.85 บาทลิตร เบนซิน 40.14 บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล 43.44 บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซ 95 40.04 บาทลิตร ปั๊มน้ำมันบางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทลิตร ไฮดีเซล S 30.94 บาทลิตร ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซ 95 49.54 บาทลิตร แก๊สโซ E85 SEVO 27.59 บาทลิตร แก๊สโซ E20 SEVO 29.64 บาทลิตร แก๊สโซ 91 SEVO 31.48 บาทลิตร แก๊สโซ 95 SEVO 31.85 บาทลิตร ปั๊มน้ำมันเชล เชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซ E20 30.14 บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซ 91 31.98 บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซ 95 32.35 บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซ 95 49.84 บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล 30.94 บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล 49.84 บาทลิตร ปั๊มน้ำมัน PT ดีเซล 30.94 บาทลิตร แก๊สโซ 95 31.85 บาทลิตร แก๊สโซ 91 31.48 บาทลิตร เบนซิน 40.64 บาทลิตร แก๊สโซ E20 29.64 บาทลิตร การปรับราคานี้ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเปรียบเทียบและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะเติมน้ำมันไปที่ปั๊มไหนที่เหมาะกับการใช้จ่ายของตัวเองมาลองคิดกันว่าถ้าเราเติมน้ำมันในรถที่ใช้น้ำมันเบนซินกับปั๊มที่มีราคาเบนซินเป็น 40 บาทลิตรและปั๊มอื่นๆมีราคาเบนซินเพียง 40.14 บาทลิตรก็เป็นความแตกต่างที่น่าสนใจนะ แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นทางการและสำคัญมากๆที่ทุกคนควรรู้ก่อนเข้าปั๊มเติมน้ำมันมาดูราคาน้ำมันล่าสุดกันเลยจากผู้ให้บริการน้ำมันรายใหญ่ของประเทศไทย เพื่อให้ทุกคนได้รู้ราคาน้ำมันล่าสุดทั้งเบนซินแก๊สโซและดีเซลจากผู้ค้ารายสำคัญของประเทศได้แก่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน บริษัทเชลล์แห่งประเทศไทยจำกัด เชลล์ และบริษัท PTG Energy จำกัด มหาชน เมื่อมีข้อมูลราคาน้ำมันล่าสุดแล้วก็สามารถวางแผนการเติมน้ำมันและการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุดได้ง่ายขึ้นมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ 2 พฤศจิกายน 68 มีการปรับราคาน้ำมันใหม่ๆจากหลายๆปั๊มน้ำมันใหญ่ในประเทศเริ่มจากปั๊มน้ำมันปตท.บางจากเชลล์และ PT ที่มีการปรับราคาใหม่ๆทั้งในเบนซินแก๊สโซและดีเซล เมื่อมีข้อมูลราคาน้ำมันล่าสุดแล้วก็สามารถวางแผนการเติมน้ำมันและการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุดได้ง่ายขึ้นมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นทางการและสำคัญมากๆที่ทุกคนควรรู้ก่อนเข้าปั๊มเติมน้ำมันมาดูราคาน้ำมันล่าสุดกันเลยจากผู้ให้บริการน้ำมันรายใหญ่ของประเทศไทย เพื่อให้ทุกคนได้รู้ราคาน้ำมันล่าสุดทั้งเบนซินแก๊สโซและดีเซลจากผู้ค้ารายสำคัญของประเทศได้แก่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน บริษัทเชลล์แห่งประเทศไทยจำกัด เชลล์ และบริษัท PTG Energy จำกัด มหาชน มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ 2 พฤศจิกายน 68 มีการปรับราคาน้ำมันใหม่ๆจากหลายๆปั๊มน้ำมันใหญ่ในประเทศเริ่มจากปั๊มน้ำมันปตท.บางจากเชลล์และ PT ที่มีการปรับราคาใหม่ๆทั้งในเบนซินแก๊สโซและดีเซล เมื่อมีข้อมูลราคาน้ำมันล่าสุดแล้วก็สามารถวางแผนการเติมน้ำมันและการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุดได้ง่ายขึ้นมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นทางการและสำคัญมากๆที่ทุกคนควรรู้ก่อนเข้าปั๊มเติมน้ำมันมาดูราคาน้ำมันล่าสุดกันเลยจากผู้ให้บริการน้ำมันรายใหญ่ของประเทศไทย เพื่อให้ทุกคนได้รู้ราคาน้ำมันล่าสุดทั้งเบนซินแก๊สโซและดีเซลจากผู้ค้ารายสำคัญของประเทศได้แก่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน บริษัทเชลล์แห่งประเทศไทยจำกัด เชลล์ และบริษัท PTG Energy จำกัด มหาชน มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ 2 พฤศจิกายน 68 มีการปรับราคาน้ำมันใหม่ๆจากหลายๆปั๊มน้ำมันใหญ่ในประเทศเริ่มจากปั๊มน้ำมันปตท.บางจากเชลล์และ PT ที่มีการปรับราคาใหม่ๆทั้งในเบนซินแก๊สโซและดีเซล